สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้จักผมนะครับ ผมกู้ซุปเปอร์นะครับ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนสำหรับคนที่ยังไม่รู้จักผมนะครับ ผมกู้ซุปเปอร์อยู่ใน EP การสร้างแบรนด์เสื้อผ้าด้วยตัวเองนะครับ
วันนี้นะครับก็ยังอยู่กันในหมวดของการทำแบรนด์เสื้อผ้านะครับ สร้างแบรนด์เสื้อผ้าค้าขายเสื้อผ้านะครับ ผลิตเสื้อผ้า หรือ ขายส่งเสื้อผ้านะครับ อยากจะทำแบรนด์เสื้อผ้าเป็นของตัวเอง อยากผลิตแพทเทิร์นตัวอย่าง อยากจะผลิตขายนะครับ ทางผมนะครับ ช่วยแนะนำได้นะครับเรื่องนี้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะทักแชทในลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ มาเพื่อถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจอยากจะทำแพทเทิร์นนะครับ หรือตัวอย่างงานหรือผลิตงานขายนะครับผมก็สามารถทักแชทกันเข้ามาได้เลย อันนี้ก็เป็นรูปผลงานนะครับ ผมมีเวลาผมก็จะมาลงรูปผลงานนะครับ ให้เพื่อนๆทั้งหลายได้ชมกันนะครับ ตัวนี้นะครับก็ได้แรงบันดาลใจจากลูกค้านะครับ เขาก็จะสเก็ตภาพนะครับ ภาพก็จะอารมณ์ประมาณนี้ฮะ เห็นไหมครับ ไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆจะเห็นไหมฮะเดี๋ยวถอยนิดนึงโอเค ก็จะประมาณนี้ฮะ ก็คือนะครับในรูปนะครับเป็นรูปสีชมพูนะครับ เป็นคล้ายๆเอี้ยมนะฮะ เอี้ยมแล้วก็มีระบายข้างเอี้ยม แล้วก็มีเสื้อชิ้นในนะครับ เป็นเสื้อคอกลมนะครับ คอกลมก็ประมาณนี้ฮะมีแขนระบายรูดนะครับผมแล้วก็เป็นผ้าก็คือตามเดี๋ยวให้ดูโจทย์ใกล้ๆแสงเห็นไหมเอ่ย ประมาณนี้นะครับ หน้าตาของรูปร่างรูปสเก็ตมาก็ประมาณนี้ครับ แล้วผลงานที่ออกมาครับ ใกล้เคียงกันหรือไม่นะครับ ก็ลองติชมกันนะครับ เข้ามาพูดคุยกันนะครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับ อยากจะผลิตเสื้อผ้านะครับผมนะ ตัวนี้นะครับก็ได้แรงบันดาลใจจากรูปนะครับ ผมแกะแบบจากรูปนะครับ การทำแพทเทิร์นหรือว่าจะมีตัวอย่างจริงมาก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมพาชมนะครับว่า มันเหมือนแบบไหมนะนี่นะครับ ดูแบบไปด้วยนะครับเป็นเอี้ยมนะครับ ตัวนี้เป็นเอี้ยมฮะ เอี้ยมไขว้นะครับ เอี้ยมไขว้คล้ายๆรูปชุดสีดำนี่ฮะ แล้วก็มีเป็นเสื้อขาวแบบนี้ครับ แกะแบบจากแรงบันดาลใจของลูกค้าก็น่าจะ inspiration ก็น่าจะมาจากดารานักร้องเกาหลีนะฮะ แล้วก็เรามาดูกันนะครับ นี่คือรูปผลงานของเรานะครับ อีกทีนะฮะ เดี๋ยวผมจะพาเดินชมนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ สั่งทำแพทเทิร์นตัวอย่างนะครับ หรือผลิตเสื้อผ้าขายนะครับ มีตั้งแต่เกรดประตูน้ำยังเกรดแบรนด์นะครับทำแบรนด์ขายห้างมีหมดเลยนะครับ โอเค ก็เดี๋ยว ว่างๆนะครับ ผลงานอะไรเสร็จผ่านนะครับ มีเวลาก็จะมาทำคลิปวิดีโอให้เพื่อนๆดูเผื่อจะได้แรงบันดาลใจหรือเผื่อจะได้แนวคิดวิธีการหรืออะไรก็ตามนะครับ ที่จะมาผลิตเสื้อผ้านะครับ ตัวนี้ก็เป็นระบายหลังนะครับ เป็นไหมครับ มีเอี้ยมเป็นไขว้นะครับ เป็นระบายนะฮะ ตัวนี้ก็ทำระบายเป็นกระโปรงมี2ชิ้นนะครับชุดในก็อีกตัวหนึ่งนะครับตัวนี้เป็นไหมอิตาลีนะครับข้างในเป็นคอกลมนะครับ เป็นประมาณนี้ครับชุดเดรสน่ารักนะครับเกาหลีเลยฮะ นะครับ ก็สามารถปรับหรือ adapt หรือเพื่อนๆมีรูปนะครับที่อยากจะทำแต่ไม่แน่ใจว่าต้องทำยังไงยินดีให้คำปรึกษานะครับก็อยากได้อย่างรูปอยากเปลี่ยนจากรูปก็อยากเพิ่มเติมอะไรจากรูปก็โอเคนะครับผม นะครับวันนี้ก็ ฝากผลงานตัวนี้ครับเป็นการขึ้นตัวอย่างของร้านแก้วชำนินะครับ search หาใน Google หรือใน Facebook ก็ได้นะครับว่า เป็นภาษาไทยเลยนะครับว่าร้านแก้วชำนินะครับรับตัดเย็บเสื้อผ้านะครับเว้นวรรคนะครับรับตัดเย็บเสื้อผ้าครับยินดีให้บริการเพื่อนๆพี่ๆพี่น้องทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นท่านใดนะครับไม่มีประสบการณ์อยากทำอาชีพที่1อาชีพที่2หรืออาชีพที่3เกี่ยวกับการทำเสื้อผ้าขายออนไลน์ในยุคนี้นะครับเศรษฐกิจแบบนี้ยินดีให้บริการครับผม อาจจะพยายามทำงานอย่างเต็มที่ทุกงานนะครับโอเคนะครับวันนี้ไปก่อนนะครับสนใจก็ทักแชทมาในแฟนเพจ ของร้านแก้วชำนิได้เลยนะครับหรือเป็น Line ID ก็มีทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับหรือว่า ทักมาใต้ลิงก์วิดีโอนี้เลยก็ได้นะครับวันนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบายบ๊ายบาย
ยังไงขอบคุณนะครับ ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดไลค์กดแชร์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่มีคำถามอยากจะผลิตเสื้อผ้า ก็ติดตามสอบถามกันที่แฟนเพจ Facebook ของผมนะครับ วันนี้ไปก่อนครับ